ขอบคุณป้านีค่ะ ขอบคุณคุณนกนภาค่ะ ให้ดอกกุหลาบเยอะแยะขอบคุณหัวใจสีส้มค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลิชา สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีน้องใบพลูสวัสดีน้องเมย์ค่ะ วันนี้แสดงที่โคราชนะคะ เจ้าภาพให้แสดงเร็ว ก็ใครอยู่แถวนี้มากันไวๆเลยนะคะ บ้านกลางดงหมู่เจ็ด สวัสดีคุณแม่ไพลินค่ะ ค่ะ สวัสดีน้องบีม สวัสดีน้องบีม ดีน้องบีมสองทุ่มน่าจะเริ่มไม่ดึกมากอะค่ะ ก็ตามเวลาที่เรา ปกติเราก็แสดงกันสามชั่วโมงกว่า สวัสดีคุณแก้วค่ะ วันนี้ขายของไหมเขาถ้าขายขอให้ขายดีขายดีนะจ๊ะ ขอบคุณคุณเมย์ค่ะ หัวใจสีส้ม แสดงสองทุ่มค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆนี้รีบไปนะคะ สองทุ่มต้องเริ่มเริ่มเริ่มเลย อันนี้เขียนคิ้วเท่ากับไอ้เนี่ย เกือบจะเท่า แต่ไม่เท่า <laughs> สวัสดีค่ะ ฝนตกโคราชก็ตกตกหนักค่ะ ตกหนักด้วยแต่หยุดไปแล้วค่ะ ว่ามันเป็นงานบ้านและสถานที่แคบมาก ใครอยู่ใกล้ก็มากันแต่วันแต่วันนะจ๊ะ เพราะว่าที่แคบมาก เวทีโทรมาสองสามรอบแล้วว่าตั้งลำบากมากนะคะ เพราะเป็นงานบ้าน งานทำบุญที่บ้านเขาก็เลย มันจะไม่เหมือนที่วัดอะค่ะ ฉาตกทุกท้ายขอบคุณคุณน็อตค่ะ โอ้ให้หัวใจสีส้มด้วย <laughs> งานเยอะๆนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะน็อตเอ้ย <coughs> หมู่บ้านกลางดงปักช่องค่ะกทมใช่ไหมแม่ สวัสดีจ้าน็อต มันแค่ปักช่องอะค่ะ ไม่ยังไม่อะจะสู้ๆนะ ยังไม่ได้ขึ้นสะพาน เอ็ม หก ด้วยซ้ำถึงก่อนนะคะ เลยสระบุรีมาก็ถึงแหละ พื้นที่แคบ น่าไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นไม่ขึ้นมันไม่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงอยู่แล้ว คืนนี้เจ้าภาพขอนักบุญใจบาปค่ะคุณแพรวมาก็ดีแล้วค่ะคุณแพรวคะแต่งหน้าด้วยนะคะลำทุ่มครึ่งค่ะเริ่มเล่นสองทุ่มเจ้าภาพบอกว่าไม่ให้เล่นดึกมันเป็นงานบ้านนะคะ เตรียมตัวครับพี่น้องชาวคณะ ทุ่มครึ่งต้องลำเลยเราบอกว่าลำสองทุ่มได้ไหมไม่ได้ค่ะขอ ลำทุ่มครึ่งเลยพวกเหล็กก็ถึงบ้านงานใช่ค่ะใกล้มากมันแค่เข้าเขตว่าปากช่องว่านครราชสีมา พึ่งอยู่ โตกค่ะ อะไรคะ จ้ะตอนนี้หยุดแล้วหูฝนตกหนักยังหนักมากค่ะตอนกลางวันเนี่ยอยู่กลางดงนะบ้านงานก็กลางดงอะดีค่ะ ก็กลางดงอะดีค่ะ <laughs> แล้วอยู่ไหนอะคะสวัสดีค่ะเมื่อคืนหน้างานสนุกค่ะ ใครคะ
ของแจ้นะครับ เตรียมความพร้อมก่อนกินข้าวยัง
ไม่หิวเก็บของไว้ด้วยกัน นี่วางวันนี้ นี่ใส่ถุงตรงช่องกลาง วันนี้เรามาพักกันที่ปากช่องโอ้โหฝน หลังคาจะพัง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ก็แก๊กก็แก๊กบนหลังคาดังไหม
ไปไม้ไม้ฝนหยด
ดังทั้งคืน
นี่ตะกร้ามาใหม่
อืมไม่มีอะไรจะซื้อซื้อตะกร้า จ้าวันนี้แสดงเร็วจ้ารีบมากันนะจ๊ะถ้าใครอยู่ใกล้ๆแล้วก็ น่าจะไม่มีเก้าอี้ไม่เก็บตังค์อะไรเออพูดถึงเรื่องเก็บตังค์งานพรุ่งนี้ <coughs> วัดท่าเสานะคะ คือ เออเป็นงานแก้บนของน้องนุ่น แล้วก็ พวกอบตเมียอบตก็โทรมาถามว่าพรุ่งนี้นุ่นไม่มาเหรอ
อ่ะ
ทำไมจะไม่ไปอะคะ <laughs> ก็บอกว่าคนห้วยม่วงพูดโอ้คนห้วยม่วงเขาไม่ได้เป็นแฟนคลับตัวยงอะค่ะไปนะคะแล้วก็ดูฟรีพรุ่งนี้ค่ะเก้าอี้ไม่มีปูเสื่อนั่งกันนะคะ
ไฟ
พรุ่งนี้ดูฟรีเราไม่เก็บตังค์อยู่แล้วค่ะแต่พอเลิกงานแล้วเราก็น้องนุ่นกับ ก็จะถวายเงินให้วัดค่าสถานที่ค่าไฟค่าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาจจะ แจกไม้อะไรนะ
ดูพ่อนุ่นแล้วมาดูแม่เปล่าแสดงว่าคุณสมนึกไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ดูพ่อนุ่นและมาดูแม่นุบ้างอ๋อพ่อนุ่น
เพราะนุ่นไง เขาย้ายอยู่พูดถึงเราอยู่กับตามเขาลงอยู่
ว่าไง
ว่าไม่ไกลจากบ้านเขาก็ไปเที่ยวสามนอมาเล่นที่นี่
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะน่าจะมาบ้าง
ไม่รู้ แต่เขาพูดถึง
อ๋อพ่อนุ่นพ่อนุ่น
อยู่ที่ นุ่นซื้อ
ใกล้ๆเลยเหรอ
ที่นุ่นซื้อของอยู่ไอ้
อืม
ร้านกาแฟแสดงว่าพักนุ่นแล้ว
เออ อ๋อค่ะ นะคะพรุ่งนี้ดูฟรีนะคะพี่น้องชาวนครปฐมหรือตำบลใกล้เคียงก็ไปจองหน้างานกันได้เลยนะครับใครไปช้าก็อดแต่ว่าขอเวขอที่ให้เวทีตั้งกันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปูเสื่อนะคะ พออดบอกค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน แล้วก็อืม เราไม่เก็บตังค์นะคะพรุ่งนี้ฟรี <coughs> เอาเสื้อเอาสาดเอากระดาษไปปูนั่ง <laughs> อันนี้ขับรถไปดูสถานที่มาที่วัดท่าเสานะคะเออโดมเล็กๆอะค่ะแต่ว่า สถานที่มันอาจจะ คนอาจจะไม่เยอะก็ได้ใครไปก่อนก็ปูก่อนนั่งก่อนนะคะ ยังไม่รู้ค่ะ พ่อบอกว่าให้ไปดูสามนอกันไหม <laughs> เออไปดูกันนะจ๊ะวันนี้เล่นเรื่องนักบุญใจบาปเจ้าภาพขอมาจ้ะ
ผมเก็บผ้าห่มไปได้ไหม
เก็บเลยครับ ที่จอดรถก็น้อยพรุ่งนี้ค่ะ ไม่ต้องไปค่ะคุณ ไมค์นอนอยู่บ้านนะคะไม่ต้องไปค่ะ มีไลฟ์ไหม ไม่ไม่รู้เลยค่ะเรื่องไลฟ์จะต้องถามคุณแนทค่ะ อ้าวมุกกี้คิดถึงเหมือนกันพรุ่งนี้มาไหม <coughs> นี่เป็นอะไรเสียงเสียงแห้งไปหมดแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เจ้าภาพขอเรื่องหรือยังขอค่ะขอจะไม่เล่นเราบอกไม่เล่นได้ไง คุณเป็นเจ้าภาพคุณจะไปเล่นได้ไงคุณนุ่นเดี๋ยวแก้สินบนไม่คาดนะและน้ำตาบอกเราก็บอกว่าเล่นเรื่องดำดงไม่ <laughs> ไม่แม่หนู <laughs> เมื่อคืนแย่คนไปหนึ่งกระเบื้องฮานะไม่เมีย สวัสดีค่ะ วันนี้ว่างเลยวันนี้อยู่โคราชค่ะเล่นโคราช สวัสดีจ้า ไม่หนูไม่เล่นหนูไม่เอาหนูไม่เล่น <laughs> หนูบนคณะรุ่งฟ้าแล้วหนูไม่ได้บนดำดง
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว หนูไม่เล่น เราจะบังคับให้เล่น เราบอกต้องเล่น เราไม่ได้บังคับแต่พรุ่งนี้เราจะบอกว่านุ่นเล่นดำดงเฮ้ยจริง เชื่อดิ โถเล่นสักทีแก้บนเราจะได้รวยๆปังๆมากกว่าเดิมต้องนุ่นเชื่อแม่ดิ <laughs> กิจการเราจะได้เจริญรุ่งเรือง เออ เนี่ยเสียงไม่โล่งเหมือนเมื่อก่อนเลยแล้วมันก็เหมือนแบบ เมื่อคืนมันไผ่สนุกมากโชคดีฝนไม่ตกด้วยค่ะเดี๋ยวไม่ขาดใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ขาดเออเห็นไหมเห็นไหมล่ะ อืมเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวจัดการเอง ใช่ใช่ป่ะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รอดูดำดงอ่ะใช่ไหม นี่เราเขียนคิ้วต่ำไปข้างป่ะเนี่ยต้องข้างนี้ต้องขึ้นหน่อย <laughs> เออพี่เติ้ลอยู่กับแม่หรือเปล่าคะไม่อยู่หรอกค่ะแม่อยู่ที่พักค่ะ เมื่อคืนสนุกไหมคะ ดำดงเอาอะไรมาเล่นก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ค่ะ พรุ่งนี้นะคะขอให้มากันเยอะๆนะจ๊ะ เราก็มาสนุกกัน ไม่ได้หวังว่าเราจะมา ให้คนมาเยอะๆเราจะได้รางวัลของขวัญวันเกิดเยอะๆไม่ใช่หรอกค่ะแม่ก็อยากให้ทุกคนมามันจะได้เป็นมองว่าอืมมันเป็นอีกปีนะปีนี้นะที่เรามีความสุขนะ มีแล้วก็ขอบคุณ อ่า ทุกคนที่บอกว่าจะมาแล้วขอบคุณ หลายๆอย่างอะค่ะที่ทุกคนจะทำให้ขอบคุณมากนะคะ พ่อออดก็ไปเห็นพ่อพูดเออใช่ค่ะเพราะว่าบนให้เขาไงน้องนุ่นบนให้เขาอยู่ มันไม่ไกลมากนะคะเมื่อคืนแม่ขับรถจากวัดไผ่มาได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง อืม ขอบคุณค่ะคุณนงนภาวันเกิดแม่ด้วยวันดีน้องแก้บนโชคดีเลยเลยขอบคุณค่ะ ตุงให้ทับหน้าแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนที่มีกำลังใจให้กับแม่ถึงแม้ว่า เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้อะไรมากมายแค่มี มีคนมาเยอะๆเราก็ดีใจแล้วค่ะขออย่างเดียว คนหนึ่งที่เราไม่อยากให้มาเลยแล้วคุณก็ไม่ต้องมาเลยนะคะ คุณฝนนะคะไม่ต้องมานะคะ ตุงให้แม่ใหม่ทับหน้าเลยขอบคุณมากค่ะสวัสดีคุณทิพย์ค่ะพรุ่งนี้ไปหานะวิธีเจอกันค่ะ เห็นเจเบนโพสต์รางวัลแม่แล้วชื่นใจขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจ ขอบคุณสองแดงค่ะร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดี จะครบหนึ่งปีแล้วอีกอีกอาทิตย์เดียวเองนะคะแต่พรุ่งนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ร่วมบุญกันก็แก้บนให้พ่อพ่อน้องนุ่นแล้วก็น้องนุ่นเป็น เจ้าของงานพรุ่งนี้ ใครชื่อฝนสะดุ้งนะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงฝนตกอะค่ะไม่ต้องมาฝนที่ตกจากฟ้าไม่ต้องมาค่ะ จะร่วมจะแม่ร่วมทับหน้าค่ะค่ะ ต้องเล่นน้ำค้างแล้วเบิร์ดดี้ <laughs> อืม เอ้ยไม่ลงไม่ร้องหรอกไม่ร้องหรอกจ้ะเตรียมเตรียมตัวไว้แล้ว เตรียมตัวไว้แล้วว่าเราจะไม่ร้องเราจะพูดให้โชะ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  ตุงทับหน้าวันเกิดขอบคุณคุณแก้วค่ะ พ่อพี่นุ่นไลฟ์สดอยู่ค่ะค่ะสวัสดีทั้งหนึ่งพันคนนะคะขอบคุณทีมขอจอขอใจไปเปลี่ยน <laughs> อ่ะชื่อฝนเหรอไม่ใช่หมายถึงว่าฝนจากเอ่อ ฝนจากฟ้าไม่ต้องมาค่ะ ตุงกับทับหน้า ผู้ support กับแม่ขอบคุณคุณทิพย์ค่ะไม่ร้องหรือไม่เหลือ อุ๊ยแซวกันแต่วันเลยคุณอุตสา สวัสดีคุณสุพันธ์จ้าสวัสดีค่ะคุณการ ไม่ร้อง <laughs> เออพรุ่งนี้ดูกันเยอะๆนะจ๊ะมากันเยอะๆนะ บางคนก็บอกว่าหนูมาไม่ได้หนูไม่ไป ไม่ว่างจริงๆไม่เป็นไรค่ะ ไม่เชื่อจะไม่ร้องป้านีแกงใต้ ขอบคุณทีมขอจอขอใจนะคะ ขอบคุณทุกคนเอ่อไม่ว่าจะเป็น คนที่เอาส้มตำมาเลี้ยงหอยทอดตายายมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงวันนี้ วันเกิดแม่เปิดตุงแล้วใช่เปล่าค่ะใครจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปหาขอบคุณจ้า แม่ได้ชุด <laughs> อย่าถามว่าได้ชุดหรือยังถามว่ากี่ชุดอืมถามว่ากี่ชุดดีกว่า เออพรุ่งนี้เจ้าภาพขอเรื่องอะไรแม่ขอดำดงแต่เจ้าภาพจะเล่นหรือเปล่าเจ้าภาพขออะไรแม่ขอไม่เล่นเราบอกไม่ได้อะมันจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง ค่ะ ร้องทุกคนเราก็นะมันเป็นอะไรที่ ที่ซาบซึ้งใจอะค่ะ ร้องไปเลยแม่ <laughs> พรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยว่าใครจะมา อยู่ข้างๆเราเวลาที่เราออกไปขอบคุณคนดูค่ะ สงสัยพรุ่งนี้มีน้ำตาแน่ๆ <laughs> ไม่รู้ <laughs> มาดูกันนะคะ สวัสดีทั้ง หนึ่งพัน คนค่ะขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจไอเลิฟต่อต่อ ไม่รู้เลยค่ะดูก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีจ้าแม็กพอดอะไร งานเยอะๆเลยรวยๆนะจ๊ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแบบตรงคอจมูกมันไม่ค่อยโล่งมันอู้อี้ได้ไงก็ไม่รู้เป็นมาสักครึ่งเดือนแหละ ใช่เจ้าภาพต้องตามใจเราค่ะพรุ่งนี้ดูฟรีนะคะไม่เก็บตังค์ขอบคุณคุณนกบุญเรือนหนึ่งแดงค่ะ หนูก็ขอไม่เล่นไม่ได้ค่ะถ้าไม่เล่นโดนฟาด เอาลูกชายสองคนไปเป็นเพื่อน <laughs> วันนี้ลิเกไหม ลองแน่จ้า ทานวิตามินซีนะคะแม่หายใช่ไหม ออกสักกระชากหนึ่ง เอ่อซื้อชุดมาสี่ชุดไม่รู้จะใส่ชุดอะไรเลยค่ะมันไม่ใช่ชุดลิเกค่ะมันเป็นชุดอืมนะเราออกไปรับรางวัลอย่างเดียวนะ <laughs> กินน้ำกระชายมะนาวน้ำผึ้งค่ะแม่จะดีขึ้นโอ้ขอบคุณมากค่ะ